สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ OPEC หรือกลุ่มประเทศส่งออกน้ำมันค่ะ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉัน นางสาวกิรณา จันทวงศ์ ม ห้าทับเก้า เลขที่สี่ค่ะ
ดิฉันนางสาวสิรินทรา ศรีเสน เลขที่ สามสิบเอ็ด ชั้น ม ห้าทับเก้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวศศิกานต์ กิตติชัยวัฒนา เลขที่ สามสิบแปด ม ห้าทับ
ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงความเป็นมาของ OPEC นะคะ OPEC นะคะได้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าสิบสาม ค่ะ มีประเทศผู้ก่อตั้ง ห้า ประเทศนะคะ หนึ่ง ประเทศซาอุดิอาระเบีย สอง อิรัก สาม อิหร่าน สี่ เวเนซุเอลา ห้า คูเวตค่ะ มีกรุงสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเจเวนาประเทศเอ่อนิวซีแลนด์นะคะ ต่อมาในปี สองพันห้าสิบแปด นะคะ ได้ย้ายมาที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรเลียนะคะ พวกเรามีวัตถุประสงค์ที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นตัวกลางในการขายของกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันนะคะ ได้อย่างสะดวกและทั่วถึง และสองมีการจ่ายน้ำมันได้อย่างทั่วถึงค่ะ สาม ได้รับความเป็นธรรมทุกฝ่ายและไม่โดนเอาเปรียบค่ะ สี่ มีการค้าที่สม่ำเสมอและรายได้คงที่ค่ะ ต่อมานะคะ เราได้มาพูดถึงอำนาจเกี่ยวกับผลประโยชน์ของ OPEC นะคะ OPEC นะคะ มีอิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็การค้าขายและน้ำมันของหลาย ๆ ประเทศเลยค่ะ OPEC นะคะ ถ้ามีการขึ้นน้ำมันสูงนะคะ จะทำให้หลาย ๆ ประเทศนะคะเอ่อส่งผลกระทบอย่างมากเลยค่ะ ค่าของทุกอย่างมันจะขึ้นแพง พอค่าของขึ้นแพงนะคะ มันจะทำให้เอ่อคนในประเทศนั้น ๆ ไม่มีตังค์ที่จะซื้อ ดังนั้นเขาเลยหันมากลับมากินข้าวโพด ซึ่งมีคนเคยเปรียบเทียบไว้ว่าเอ่อการเติมน้ำมันหนึ่งถังแบบเต็มถังนะคะทำให้เท่ากับการกินข้าวโพดของคนทั้งคนหนึ่งปีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นประชากรทั่วโลกจึงควรตระหนักว่าเราควรกินข้าวเราควรเราควรที่จะเอ่อใช้น้ำมันอย่างคุ้มค่า แล้วก็มีประสิทธิภาพให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุดค่ะ ค่ะ พอพูดถึงในมุมมองของผู้ประเทศการค้าผลิตนะคะ ก็คือ OPEC นะคะ เขาได้มีการเขาได้มีการลงทุนไปอย่างมาก และเขาก็ได้มีเงินและอสังหาจำนวนมาก แต่ธนาคารไม่รับฝากนะคะ พอเขาลงทุนอสังหาจำนวนมาก เขาก็มีเงิน พอมีเงินมากทำให้เขาขึ้นน้ำมันและประเทศอื่นๆก็ลำบากตาม ดังนั้นเรามีวิธีการแก้ปัญหาโดยการที่เราควรใช้ทรัพยากรให้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ให้สม่ำเสมอค่ะ
แน่นอนว่าสื่อกระแสหลักย่อมพยายามสร้างกระแสว่ามาจาก OPEC ดังนั้นไม่มีทางที่จะลดราคาน้ำมันได้ เพราะบริษัทน้ำมันและธุรกิจการเงินเป็นสปอนเซอร์ของรัฐบาลชาติตะวันตก ซึ่งราคาน้ำมันเอเชียจะปรับขึ้น เพราะนักลงทุนกำลังจับตาดูผลการประชุมของเอเปก แต่เมื่อดูทิศทางแล้วคาดว่าอาจจะตรึงกำลังการผลิตเท่าเดิม ทำให้ราคายิ่งปรับเพิ่มขึ้น ดังที่ทราบกันทั่วไป สิ่งที่ทำให้ กลุ่ม OPEC มีอำนาจที่ทรงพลังต่อระบบเศรษฐกิจโลกนั้น คือน้ำมันดิบ หรือที่มีการเปรียบเทียบกันว่าเป็นทองสีดำ กลุ่ม OPEC มีปริมาณน้ำมันดิบสำรองที่สามารถขุดขึ้นมาใช้ได้ในยุคปัจจุบันที่มากที่สุดของโลก คิดเป็นปริมาณสำรองกว่า สามใน สี่ ของโลกซาอุดิอาระเบีย คือประเทศที่มีปริมาณน้ำมันดิบสำรองมากที่สุดในกลุ่ม OPEC และด้วยความที่มีน้ำมันดิบสำรองเป็นจำนวนมากนี้ทำให้ซาทำให้ซาอุดิอาระเบียและดินแดนตะวันออกกลาง เป็นศูนย์กลางของประเทศกลุ่ม OPEC ด้วยที่มีความน้ำมันดิบสำรองเป็นจำนวนมากนี้ทำให้ซาอุดิอาระเบียและดินแดนตะวันออกกลาง เป็นศูนย์กลางของประเทศกลุ่ม OPEC ต่อไปนะคะ การบริหารองค์กรของ OPEC สมาชิก OPEC ให้ความร่วมมือกันในการกำหนดนโยบายการผลิตน้ำมัน ช่วยให้ประเทศผู้ผลิตน้ำมันได้รับการคืนทุนให้คุ้มกับที่ได้ลงทุน องค์กรด้านพลังงานและไฮโดรคาร์บอนจะจัดให้มีการประชุมปีละสองครั้ง เพื่อทำเพื่อจะได้ตกลงร่วมกันในการแสดงบทบาทอย่างเหมาะสม ในการสร้างความมั่นคงให้แก่ตลาดน้ำมัน สำนักงานเลสำนักงานเลขาธิการ OPEC ที่มีสถานะถาวรในการร่วมงาน
เพื่อเป็นตัวการประสานด้านนโยบายน้ำมันระหว่างประเทศผู้ผลิตน้ำมันในการรักษาระดับในการให้ความเป็นธรรม สร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศผู้ผลิตปิโตรเลียม ก่อให้เกิดการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างเศรษฐกิจและรักษาระดับความสม่ำเสมอในการผลิตปิโตรเลียม เพื่อให้การผลิตเพียงพอในการป้อนเข้าสู่ตลาดโลก โดยผลิตได้รับตอบรับที่เป็นธรรมในการรับการคืนทุนที่ได้รับในการอุตสาหกรรมผลิตปิโตรเลียม